ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างหรือว่าทางเพจยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผม สวัสดีพี่น้องชาวแฟนเพจหรือว่าชาว YouTube ทุกท่านครับผม สำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมยังอยู่กับหน้างานของเจ้าสุปกรณ์เจริญการช่างครับสองพันสิบ ห้า ปลายปีครับผมนี่ครับ เรียกไปหาสองพันสิบหกครับสเปคคร่าวๆก็เครื่อง เอ็ม ดี ครับสิบสอง เอช ดี ครับ ไม่ใช่สิบสอง เอช ที นะครับตัวนี้เป็นสิบสอง เอช ดี ครับปั๊มยี่สิบสองครับ ช่วงล่างสิบสองล้อนำสิบแปดสเตอร์ยี่สิบเก้า โซ่สี่สิบแปดข้อครับ ครับอยู่กับหน้างานแห้งๆครับ หน้างานเรามันหน้างานไม่ใหญ่ครับเพราะว่ารถเรามาช่วยครับ มาช่วยอีกคันหนึ่งครับบางทีมันก็น่าน้อยใจครับถ้าพูดแล้วนะครับ เรามาสายงานเดียวกันครับแต่เราได้เกี่ยวบิ้งเล็กๆครับแต่ก็ถือว่ามันเกี่ยวไม่ยากครับ ก็บิ้งหนึ่งประมาณหนึ่งไร่เศษๆครับไร่หนึ่ง บางบิ้งก็ประมาณ สองงานสามงานครับ ก็ประมาณนี้ครับเกี่ยว สามสี่บิ้ง ถึงจะได้สี่ไร่ ประมาณนี้ครับแต่อีกคันหนึ่งเกี่ยวมีแต่ บิ้งละสี่ไร่ห้าไร่ สองบิ้งสิบสองไร่ประมาณนี้ครับ รถมาด้วยกันครับบางทีมันก็ น่าน้อยใจครับ เราได้เกี่ยวแต่วิ่งเล็กๆครับแต่ก็ยังว่าครับเรามาเสริมทัพเขาครับ เพราะว่าอีกคันหนึ่งเป็นเป็นรถเจ้าถิ่นครับ เพราะว่าอีกคันหนึ่งเป็นรถเจ้าถิ่น เป็นญาติ ญาติของแกก็เป็นนายหน้าด้วยครับ คือเรามาเสริมทัพคือว่ารถมันเยอะครับ รถมันเยอะ เรามาช่วย ป้องกัน หรือว่าหน่วยป้องกันสายงานครับเพื่อให้สายงาน ไม่หายไปครับ ให้ ให้หายน้อยที่สุดครับ ป้องกันให้สายงานไม่หายน้อยที่สุด ก็เก็บช่วยกันครับ แต่มาเสียตรงที่ว่ามัน เจอแต่บิ้งเล็กๆครับ แต่พูดถึงว่ามันก็ไม่ไม่เล็ก ถึงขนาดนั้นครับมันก็ พอฟัดพอเหวี่ยงครับ แต่โชคในความโชคดีคือว่าข้าวไม่เกี่ยวง่ายครับ ข้าวเกี่ยวง่ายมากครับ ข้าวเกี่ยวง่าย ครับเกี่ยวง่ายเพราะเพราะว่าฟางมันแห้งหมดแล้วเขตนี้ส่วนมากจะเป็นนาแห้งครับ แห้งซะส่วนมากครับเขตนี้ครับ แต่ถ้าพูดถึงว่ารถมาอยู่ด้วยกันครับ กินกระดูกก็ต้องกินด้วยกันครับ กินเนื้อก็ต้องกินเนื้อด้วยกันครับ แต่ก็ยังดีที่มีงานเกี่ยวทุกวันครับ เมื่อวานก็น่าจะตกอยู่ประมาณสี่สิบไร่ สี่สิบไร่สามสิบกว่าประมาณนี้ครับสามสิบกว่าสี่สิบประมาณนี้ครับ วันนี้ถ้าได้เกี่ยวทั้งหมดน่าจะตกไปที่สี่สิบกว่าครับ เพราะทุ่งนี้น่าจะ ถ้าไม่มีรถ คันอื่นเข้ามาก็น่าจะทุ่งนี้ก็น่าจะเกือบทั้งหมดครับ นี่ครับก็ยังว่าครับผม <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับผม มีแค่ไหนเกี่ยวแค่นั้นครับ มีสำนักเกี่ยวสำนันแหละพี่น้องนะครับ ไม่ว่ากันครับผมเพราะว่าเราเป็นรถเสริมครับ เพราะว่าอีกคันหนึ่งเป็นรถ รถพื้นที่ครับพูดถึงว่าก็รถเจ้าเท่าแก่เท่าแก่เดียวกันครับแต่ว่าเขามาเกี่ยวประจำครับนี่คือบ้านของแกครับ งานส่วนมากก็เป็นงานของแกครับอันนี้ก็เราไม่ว่ากันครับ นี่เราไม่ว่ากัน ว่าเราไม่ได้หวังอะไรมากมายขนาดนั้นครับ บางที เรามันก็รู้ๆอยู่แล้วครับรู้ๆกันอยู่แล้ว แต่ในความจะเป็น คือว่าให้มาช่วยเราก็ต้องมาครับ เพราะว่ารถเท่าแก่เดียวกันรถทีมงานเดียวกันครับ เราก็ มันจบอยู่ที่ไหนเราก็ ล้างแค่นั้นพอเพราะว่า ทำอะไรมากไม่ได้ครับ ประมาณนี้แหละครับ หน้างานส่วนมากงานแห้งครับ แห้งซะส่วนมากเลยครับในเขตนี้ครับแห้งหมดครับ น้อยมากครับที่จะเป็นตมครับ นอกจากนานั้นเป็นนาลอก แล้วก็มันลึกลงกว่าเขาครับ ส่วนอีตุกเขตนี้จะเป็นอีตุกซะส่วนมากครับ อีตุกขนข้าวเพราะว่าเขตนี้เขาเน้นแบกครับ เน้นแบก ดินแห้งครับนี่ครับดูครับ ดินแห้งครับพี่น้องเนี่ยครับ รถเกี่ยวช่วงล่างมีหนาวครับ ประมาณนี้ครับผม การเก็บเกี่ยวก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยพอสมควรครับข้าวแทบไม่ต้องตากครับ เพราะว่ามันแห้งแล้วครับข้าวข้าวแห้งแห้งซะส่วนมากเลยครับข้าว แทบไม่ต้องตากครับ เนี่ยคันนี้ปากปากเงียบครับคันนี้ ปากเงียบตู้คล่องครับดันข้าวลมไม่สบายครับ ปากเงียบตู้คล่อง ไอเรื่องดันไม่ต้องพูดถึงครับ มาแล้ว บรรยากาศยามเช้าครับ แปดโมงเศษๆครับ มานี้ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ